อืม ตอนนี้เรามากินลูกท้อสดๆ
สดๆจากสวน
จากสวนอยู่ที่เชียงคานนะคะคุณผู้ชม
อืม
ไม่เคยกินแบบสดๆมาก่อน ไม่นั้นปากเปื้อนสีเหลือง
ยังไม่อร่อยอ่ะ
ปากเปื้อนสีเหลือง นี่คุณแม่สอยให้เลยนะคะ โอ้โฮ ด้านนู้นก็มันสุกแล้วนั่นน่ะลูกใหญ่
ช่วยแม่ถอย
เนี่ยค่ะ พี่นัทอะสูง ลูกใหญ่สุกแล้วสีเหลือง อันนี้เราจะซื้อคุณแม่ไปไว้ทาน
เดี๋ยวซื้อกับคุณแม่ไป
อืม อ่า นี่ได้ลูกแตก เรากินลูกแตกก่อน
ลูกนี้ยังไม่สุก
เหรอ
แข็ง
เราก็ต้องรอให้สุกก่อนใช่เปล่าคะ
ใช่ เหยียบเมื่อกี้
อืม เนี่ยพี่นัทมันเห็นลูกใหญ่อยู่ตรงนี้
มา
อันนี้คือลูกที่ยังไม่สุกนะคะ
เดี๋ยวเราจะสอยนะครับแม่ขายยี่สิบบาท
ได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวแม่บอกว่าสอยเท่าไรแล้วค่อยมาคิดตังค์แบบว่า
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเกินยี่สิบไงงบ <laughs> ให้แม่ดูก่อนว่าเราได้กี่ลูกนะ
อย่างแม่ครับอย่างนี้มันก็เวลาเราเก็บไว้มันก็สุกใช่ไหมครับ
สุก
อืม
เอาไว้ เอาไว้เฉยๆเนี่ยพี่นัทมาเห็นลูกใหญ่ตรงนี้
มันไม่เป็นหนอนไม่เป็น
ใช่
นี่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 เหลืองๆเนี่ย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 เห็นไหม
อืม นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ แล้วก็ตรงนู้นด้วยอืม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่พี่นัทเก็บลูกท้อแบบสดๆเลยนะคะ
เก็บจากสวนเลยนะครับ
ใช่ แม่เขามีเยอะหลายต้นเลย ว้าว
โอ้โห
ได้เลยพอดี ไหนขอดูหน่อย ลูกท้อสดๆจากสวน
นะ
เอาไป เดี๋ยวคุณแม่จะไปสอยให้แล้วพี่นัท
เดี๋ยวเราไปเอาต้นต้นกลางๆ
ไปเอาต้นเล็ก ไป เดี๋ยวเรา เอานี้ไม่เอาเหรอ สอยมาแล้วอ่ะ อุ้ยเขามีตั้งหลายต้นนะพี่นัท
นี่น้องแหม่มนี่ดูนี่
หือ
นี่ต้นเนี้ยเก็บง่ายเลย
โอ้ยต้นนี้เยอะมาก ก็คือคุณแม่บอกว่าคุณแม่เป็นคนปลูกนะคะ
นี่เป็นคนปลูกครับโอ้โห
แล้วก็ ไม่ใช่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็ปลูกเอง เนี่ยลูกนี้แม่บอกง่ายๆเนี่ยตรงเนี้ยนั่นน่ะเหลืองๆอ่ะ
แม่แม่ถ้ามันเป็นเหลืองๆนี้มันได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้
ได้แล้ว
เอาไปมัดใส่ถุงไว้
มาใส่ถุง นู่นฝั่งนู้นก็เหลืองๆนู่นน่ะ
นี่น้องแม่นี่
ไหนคะ
ง่ายๆเลยนี่
ไหน
นี่
อ่าเนี่ยแม่บอกให้หยิบเอา อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยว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 เอาเลยทำนะ
ลูกท้อนะครับลูกท้อ นี่
เหลือง
นี่นี่
โอ้โห ลูกใหญ่
นี่ โอ้โหแทบจะหลุดออกมา
อ่าฮะนู่นอีกล่ะ
เม็ดนะ
เหลืองๆนั้นได้ไหมน่ะ หรือยังไม่สุก
ยังยังไม่จับ นี่นี่นี่
นี่นะคะคุณผู้ชม ลูกท้อสดๆจากสวน
โอ้โห
เราไม่เคยเห็นนะ พี่นัทเนี่ยเหลืองๆนี่ได้ไหม
เออได้หยิบมันเลยค่ะเดี๋ยวมันเลย
เหรอ แบบเก็บเอง เก็บเลยเหรอ
เก็บเลย
ได้แล้วเหรอเนี่ย
ได้แล้วเหลืองๆเนี่ยจะสุกแล้ว
เออ โอ๊ย พี่นัทก็บิยากอยู่นะ อา ได้แล้ว เอาไป เราไม่ได้ใส่ถุง เอาไปเก็บ นี่พี่นัทได้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่เขาไปหาให้นู่นน่ะ แล้วไม่เอาถุงมาใส่ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เราอยู่กันที่เชียงคานนะคะ แล้วแหม่มก็เพิ่งจะรู้จักกับต้นท้อนะคะ แล้วก็ลูกท้อนะคะ เนี่ยลูกท้อเป็นแบบนี้ค่ะ แหลมๆแบบนี้นะคะ นี่เขาปลูกเอาไว้ อันนี้ต้นไม่ใหญ่มาก เราดูผิวเผินแบบว่ามีความรู้สึกเหมือนต้นมะม่วงเลย เนี่ยพี่นัทลูกนี้ได้ไหมใหญ่ๆเนี่ยดูสิ
ไหนฮะ
เนี่ย นั่นคุณแม่ให้เราไปเอาทางนู้น
โอ้
อ่า
เออไม่ให้กิน
มากินก่อน มากินก่อนค่ะ อ่า เดี๋ยวชิมก่อนนี่ไงกว่าจะได้กิน
โอ้ยสุกแล้วกินแล้วล่ะ <laughs> สุกขนาดนี้กินแล้วล่ะ
มาชิมตรงร่มก่อน ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้เนี่ยลูกเนี่ย
โอ้โห
เอาไม้มาเกาะเอา
อ๋อ อันนั้นได้
อันนี้ได้
ไหนดู
นี่ผมหยิบถึงนี่แม่มาถ่ายผมจะหยิบแล้วนะ
ไหนไหนไหนแป๊บนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บรอด้วย โอเค
เด็ดจากต้นนะครับพอ
ค่ะ โอ้โห เก็บผลไม้สดๆ นู่น คุณแม่กำลังเกี่ยวอยู่นู่น
โอ้ยได้พอดี
<laughs> เออ เก็บลูกท้อ
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เห็นนะ
เหมือนมะม่วงเนาะ
อืม
แล้วเวลาที่โตเต็มที่แล้วแม่เอาไปขายที่ไหนคะ
เขามาเอาเอง
เขามารับเองเลย
เขามารับเอง
อ๋อ นี่ก็กะว่าประมาณเดือนไหนคะ ที่ ที่จะสุกอะค่ะ
มันสุกไปเรื่อยๆ
สุกเรื่อยๆ อ๋อ สุกไปเรื่อยๆ เขาสุกไม่พร้อมกันเนาะ อ่า นี่นะคะ ลูกท้อ ก็คือคุณแม่บอกว่าคุณแม่ปลูกแล้ว เขาก็จะมารับถึงที่ อันนี้ที่เป็นดอกหรือเปล่า เล็กๆอยู่เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ลูกเล็กๆ ลูกท้อ
โอ้มันมีลูกใหญ่กับลูกเล็กนะแม่นะ
เป็นเยอะ
อันนี้เราปลูกกี่ปีถึงจะได้กินคะ
สี่ปี
สามสี่ปี
แม่แล้วบิดกิ่งมันมันหักมันไม่เป็นไรอะครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันแตกใหม่ใช่ไหมคะ อุ๊ย ลูกนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย พี่นัทระวังโดนหัวป๊อก <chuckles> ลูกใหญ่ อันนี้ยังไม่สุก ดิบอยู่ นี่ไง
วันนั้นก็เอา
น่าได้แล้ว
เออ โอ้ยเออ
ไหน เออ
ถูกนะ
สุดยอดได้หลายลูกแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นก่อน
ใช่ นี่พี่นัทได้ลูกท้อเยอะแล้วนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ยังไม่สุก โอ๊ย บางอันก็แหลมๆเหมือนมะม่วงเลย นี่นะคะ บางอันก็แหลมๆเหมือนมะม่วงเลยค่ะ ว้าว ร่วงแล้วนี่นะคะ ลูกท้อแบบนี้อะ <chuckles> โอ้ โอกาสที่จะเห็นไม่ค่อยมีเนาะ
อืมไม่เคยเห็น
ไม่ ไม่ค่อยได้รู้จักเลยอะ
ไม่ค่อย
ไหนมันไม่สูง
โอ้ยแม่เนาะ
นี่นะคะคุณผู้ชมเราได้ลูกท้อมาเยอะแล้ว โอ้โห พี่นัทเอามาซะเยอะเลย นี่นะคะ อันนี้ก็กินได้แล้วแบบนี้สุกแล้ว
แมวที่ปีนแล้วล่ะ
ไหน วาย พี่นัทอยากปีนแล้วเหรอ <chuckles>
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
โอ๊ย พี่นัทอดกินเลย
เลยแม่
เอาเอาไป
เอาไปได้กินได้อยู่ โอ้ท่านเนี่ยแสดงว่าอันนี้เละแล้วแหละ แฉะแล้วนะ โอ้ได้อยู่
กินได้
ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็ปาดออก
ตัดออก
ปาดออก โอ้ อันนี้นิ่มมากเลยพี่นัท
เนอะ
อืม สุกแล้ว
อย่างนี้ได้เป็นพวงเลยครับ
พี่นัทปีน ต้นท้อ
เอ้ย
ว้าว อันนี้แข็งอยู่เลยนะ
เอ้ย
โอ้ย ลูกมาอีกลูกหนึ่ง อันนี้ได้เกือบได้ อันนี้แข็งอยู่พี่นัท
เนี่ยลงนี้ก็ได้แล้วนะ
อันนี้ก็ได้ครับแม่
เนาะอืม
โอ้โห โอ้ได้จริงๆด้วยแม่รับค่ะ
ไม่เดี๋ยวนะ
ลูกเบลเลอร์เลย
รับไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ เออ เอาไปเก็บก่อน
ไม่เอาถุงมาใส่
พี่นัทไม่ได้เอาถุงมา
ไม่เอาถุงมา
เดี๋ยวเอาร่วงลงมาก่อน
ถุงอยู่ห้อยเลย
เดี๋ยวไปเอาถุงแป๊บนึง แม่บอกว่าให้เอาถุงไปเลย เอาพี่นัทใส่ลูกมา
เอ
ใส่มา เฮ้
แบบไม่มีสารพิษปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษเนี่ยคุณแม่บอกให้ขอบคุณค่ะนี่ ผลไม้ปลอดสารพิษ
ไม่มีอะไรแล้วไม่ได้กินยาแล้ว
โอ้แต่ก็งามนะคะ นี่พี่นัท <chuckles> ปีนอยู่บนต้น ลูกท้อ โอ๊ย พี่นัทระวังโดนหัวเขานะ
อันนี้เอาเอามือหยิบเอาถึง
หือ
มันเก เนี่ย
อืม แก่แล้ว อืม อ่ะ ไม่พอละ
อ่า
โอเค ลงมา หมดก่อนคนที่เขาจะมารับแม่ไปอีกคราวนี้ <chuckles>
ไป
เอา
นี่ได้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะแม่ โอเคอะ เดี๋ยวเราดูลูกแบบสุกๆ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทก็มาเก็บลูกท้อนี่ได้อีกลูกหนึ่ง พี่นัทส่งไปให้ป๋ากิน
ใช่
ป๋าพี่นัทชอบกินไหม กินเป็นเปล่านี่มาพี่นัทขอบคุณค่ะคุณแม่
อ่า
อันนี้เราต้องทิ้งไว้กี่วันคะแม่ สามสี่วันเนาะ
สองวันสามวันเท่านั้นแหละ
สองวันสองวัน สามวัน นั่นไงพี่นัทเหลืองๆน่ะ
หาถุง
<laughs>
อ่ะ
ไป
อ่ะ ลูกนั่นเหลืองๆเอาไหมน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ้าว
อืมแข็งอ่ะ
นั่นแหละสอง สองลูกก็เหลืองอลามเลยนะ
มันเป็นไปเรื่อย
เอาไปมองกล้อง หนึ่ง สอง สาม เก็บสดๆ โอเค อ่าคุณผู้ชมคะ
ไป
เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณค่ะ คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่เก็บตังค์ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพามาชมอีกนะคะ ถ้ามีโอกาสค่ะ นี่พี่นัทกำลังจะไปเก็บลูกท้ออีกแล้ว โห เราได้เยอะเลย เนี่ย เราได้เยอะเลย
ไปพอแล้ว
เอาพี่นัทถือก่อน ไหนขอดูถ่ายถ่ายกับต้นของเขาหน่อย หนึ่ง สอง สาม พี่นัทหันมาทางนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ พี่นัททำอะไรวันนี้
เก็บลูกท้อค่ะ
เก็บลูกท้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ